ไม่ติดตัวจริงไม่เป็นไร สถานีต่อไปมารอลุ้นประกาศผลตัวสำรองกันนะคะ ประกาศผลตัวสำรองคืออะไร มีขั้นตอนการคัดเลือกอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอธิบายให้ฟังง่ายๆค่ะ การประกาศตัวสำรองคือการประกาศรายชื่อผู้ที่ทำคะแนนไม่ถึง 300 คะแนนในวันที่เข้ามาสมัครสอบเป็นนักศึกษาวิชาทหาร ส่วนขั้นตอนการคัดเลือก สมมุติว่าปีนี้ทางศูนย์ฝึกเปิดรับนักศึกษาวิชาทหารจำนวน 1,000 นาย พอสิ้นสุดห้วงการรับสมัครแล้ว มีผู้สมัครสอบได้ตัวจริงจำนวน 500 นาย ก็จะสามารถประกาศตัวสำรองเพิ่มได้อีก 500 นาย โดยจะคัดเลือกจากผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดแต่ไม่ถึง 300 คะแนน เช่นตั้งแต่ 299 ลงมาจนครบ 500 นาย ส่วนกำหนดการประกาศผลสำรองของการรับสมัครนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ใหม่ ประจำปีการศึกษา 2567 ส่วนกลาง กรุงเทพและปริมณฑล นครปฐม จะประกาศในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 โดยสามารถเข้ามาดูด้วยตนเองได้ที่ศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร หรือดูผ่านช่องทางเว็บไซต์หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สำหรับส่วนภูมิภาคสอบถามที่ศูนย์ฝึกหน่วยฝึก หรือสอบถามที่อาจารย์ผู้กำกับประจำสถานศึกษาของนักเรียนนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์หรืออินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ